สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Boy Excavator นะครับผม คลิปนี้เรามา รับชมมุมมองอ ในเก๋งของโคมัสุ พี ซี สองร้อย รุ่น แปด M ศูนย์ นะครับ อยู่กับปาตุก นะฮะกับงานตักดินใส่ดัมสิบล้อนะครับ อยู่มุมสูงนะฮะขี่หลัง
<laughs>
สบายนะครับ
ขี่หลังยอดเขาเลยไง
ขี่หลัง อ่ะเยซูสามไอซูซุ สามร้อยหกสิบ ดูว่าจะใส่กี่ตักนะครับ ปกติแล้วเราชมมุมมองของ Cat Next Gen นะครับ ตักแต่หกล้อ อันนี้มุมมองของโคมัสุนะฮะ ตักใส่สิบล้อบ้าง อ่า โอเคเล็กเลย เดี๋ยวจะไป ถ่ายตัว Cat
สามสามศูนย์
สามสามศูนย์เนาะ
สามสาม
ตอนนี้กำลังใส่น้ำมันไฮดรอลิกอยู่นะครับสายแตก เดี๋ยวเขาใส่เสร็จแล้วเดี๋ยวปัดตุ๊กก็ไปขับคันนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะไปถ่ายคันนั้น แล้วก็จะไปขับนะฮะ จะไปขับให้ดูด้วย
อันนี้ไม่ได้แบกแค่เจ็ดตัก
เจ็ดตักเหรอ
เจ็ดตัก
ไปชิวๆเลยอย่างเงี้ย
ชิวๆ เจ็ดตักหก
นี่ถ้าลากพ่วงได้ก็คงจะลากแล้วเนาะแต่นี่เวียนไม่ได้เนาะ
ใช่ ทำทำทำร้านนี้ก่อนไง
อ๋อทำตรงนี้มันกว้างก่อน
ใช่
แล้วก็ลากพ่วงเลย
ใช่
เอาไปถมตรงนั้นกี่ไร่ปะ
เป็นสิบกว่าไร่อะ
เยอะอยู่แล้วน้ำตรงนั้นน้ำท่วมอะเนาะ
นั่นแหละโถมยันบนถนนน่ะยันสูงเท่าถนนน่ะ
อ๋อ อืม
ห้าหกเมตรอ่ะ
โอ้ ถ้าลากพ่วงได้มันก็จะเร็วหน่อย
ได้แต่ตอนนี้ก็จะเอาแค่สองเมตรก่อน
อืม
เพื่อจะกองจะกองทราย
เอาเป็น เอาเป็น step ไปก่อน
ใช่เอาชั้นหนึ่งก่อน
ทีละชั้นทีละชั้นไปก่อน
แล้วก็ไปทำงานอื่นก่อนทำงานหลวงก่อน
ครับ
แล้วก็เดี๋ยววันที่เท่าไหร่นี่ไม้สี่ตัวอ่า รุ่น รุ่นอะไร E C C E อ่ะ
อ๋อโคมัสุซี
โคมัสุเอ่อ C C สูบอ่ะ
อี สี่ สูบ ครับครับ
ไม่แรง ป๋าไม่เป็นไรแล้วว่างเมื่อไรก็ไปโอนได้
เล็บอยู่นี่ไม่ใช่เหรอป้า
เล่มเออเล่มอยู่ให้แม่เขาไว้หวานก่อนเนี้ย
อ๋อโอเค
อ่าอ่า
เอาไป
อ่าโอเค
มาไว้ตัดยาง
อ่า ต่อขายไปง่าย
เอาเจ้ายักษ์ใหญ่ขยับแล้วนะครับผม
อืม
โอ้ปุกกีใหญ่มากเลยนะดู
อืม เขาบอกว่า สี่อุ้มอ่ะ
เต็มเลยเหรอ
เท่ากับ
ท่อ
เท่ากับเราแปดตักเนี่ยเจ็ดตักอ่ะอืม
ท่อนี่แปดตัก เดี๋ยวต้องไปดูไกลๆละ เดี๋ยวจะไปลองขับด้วย
อืม
ขับได้ปะเขาให้ขับปะ
ได้ เดี๋ยวก็ไปเดี๋ยวก็เอาลูกกุญแจที่หนูช่างก็ลองแล้วเดี๋ยวก็ไป
อืม ทำเสร็จแล้วทำเสร็จแล้ว วันนี้ก็จัดคลิปในเก๋งเจ้าโคมัสุ รุ่นแปดให้พี่น้องได้ชมกันนะครับ กับงานตักดิน ใส่ดัมสิบล้อ ผมไม่เคยขับรุ่นแปดด้วยเนี่ย อยากอยากลองขับดูบ้าง
นะ เอาดิ
เดี๋ยวผมไปเอาขากล้องมาก่อน เดี๋ยวไปขับไอ้ยักษ์ก่อน
เอออายักกันนะ
ไอ้ยักษ์ก่อน แคทอะไรแคทสาม
สามสามศูนย์
สามสามศูนย์ บีตัวแรกเหรอลุงตุ๊ก
ฮะ
ตัวแรกเหรอตัวแรกของตัวแรกของรุ่น
ตัวแรก ตัว
บี
ไม่ใช่ตัวแรกของรุ่นที่ออกรถมาตัวเนี้ยสามสองศูนย์ตัวแรกนะตัวเนี้ย
สามสองศูนย์
ไอ้สามสามศูนย์ตัวแรกอ่ะ
สามสามศูนย์แต่ไม่มีต่อท้ายโดยภาษาอังกฤษไม่มีใช่ไหม
อ่า ไม่มี
สามสามศูนย์เฉยๆ
อ่า
อ๋อ แต่รูปทรงมันเหมือน บี มากเลยนะ
ไม่เหมือนไม่เหมือนบีตูดมันจะนั่นกว่านี้
เนาะ ดูมันหนาวเนี่ยเหรอ
อ่าบูมมันก็จะอูมกว่านี้
อ๋อ
บูมมันจะค่อมกว่านี้ ตูดบีตูดมันจะหดออกไปหน่อยนึง
อืม ลุงตุ๊กขับไปโคมากี่ปีละ
กี่ปีแล้ว
ยี่สิบถึงมั้ง เกินป่ะเกินป่ะ
น่า น่าจะกว่า
กว่า
ยี่สิบกว่าปี เมื่อก่อนก็อยู่บริษัททำถนนนี่แหละ
เนาะ
แล้วจนออกออกทีหลังออกไปทำเอกชน
อืม โอ้มากันเพียบเลย
อืม เอาล็อก
มากันเพียบเลย อ๋อรับชมกันแบบยาวๆเลยนะครับพี่น้อง ท่านผู้ชมน้องๆพี่ๆที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่อง YouTube Boy Excavator หรือว่าเพจ Facebook Boy Excavator ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าหาไม่เจอก็พิมพ์ว่าหกล้อใหญ่หรือว่าหกล้อจันทบุรีนะครับ หรือว่ารถขุดรถบรรทุกจังหวัดจันทร์ก็น่าจะเจอง่ายนะฮะ นี่ อยู่กับลุงตุ๊ก
เอาดิครับดิ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมยังไม่เอาอันนั้นมาเลยขากล้องมาเลยขากล้องอยู่ใต้เบาะตรง
เดี๋ยวก็ถือให้ไง
ฮะ
เดี๋ยวถือให้
ถือไม่นิ่งแล้วถ้าคนไม่เคยถ่ายอ่ะ
อ่า
มันไม่นิ่งครับ
<laughs> เดี๋ยวใส่อย่างนี้เลยไง
ซ้ายไงดูไม่ได้เดี๋ยว เอฟ ซี จะบ่นหน่อยตาลาย
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวลุงตุ๊กตักเสร็จคันนี้เดี๋ยวผมไปเอาขากล้องกัน
อ่า ธรรมดาถ้ามันวิ่งเข้ามากลับหัวเนี่ยได้แล้วแต่ไม่ ถอยหลังนาน
เนาะแล้วสิบล้อถอยมันช้าเกียร์ถอยช้า ไม่เหมือนหกล้อ เกียร์ถอยมันเป็นเกียร์ slow อะ
มันกลับได้แล้วตรงเนี้ย ตอนนั้นก็กลับแต่มันไม่ค่อยกลับจัง
ถ้าคนเก่งๆอ่ะเขาจะ
วิ่งเทียบหัวก็มาเลยวาดหัว
นั่นมัน ครับวิ่งวาดปุ๊บ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวก็เดี๋ยวเอาเอาไอ้ยักษ์มันงัดออก
อู้เนี่ยลุงตุ๊กเอาไอ้ยักษ์มางัดออกเลยเดี๋ยวผมรอถ่ายเนี่ยก่อนเนี่ย งัดออกไหมเนี่ย
บุ้งหนึ่งออกไม่เลื่อแล้ว
แต่แต่คันนี้ออกไหมไม่ออกเนาะ
ออกแต่ต้องคว้านคันนี้ออกต้องงัด
แต่ถ้าคันใหญ่ได้งัดขึ้นเลยมั้งเนี่ยเนาะ
อ่า
ไม่ต้องคว้านนะเนาะ
ใช่คันใหญ่เดินมามันก็
เดี๋ยวเอาคันใหญ่มางัดเลยนะ
ตุ้ม
เดี๋ยวผมรอดู
งัดออกนั่นเลย ลงนะเด้ไอ้หนู เดี๋ยวเราก็ไปขับเล่นก่อน
เอาไปไหนอะ
หยุดแล้วมั้งน่ะ
ตัดแล้วเหรอ
มันตัดแล้วมั้งเราก็ขับเล่นได้เราก็ตักเล่น
อ๋อ ตุ๊กเดี๋ยวลุงตุ๊กเอามางัดตัวใหญ่เลยนะงัดหินใหญ่เลยนะ
เออ เดี๋ยวคืนนี้ต้องเปิดเบิร์มนี้ไว้สักพัก
อ๋อทำชั่วโมงเหรอ เอาตัวไหนทำอ่ะ ตัวใหญ่ทำแล้วเอาตัวไหนทำ
ต้องเอาตัวเล็กทำตัวใหญ่ไว้ตัก
อ๋อ เอาไว้ตัก
ตัวใหญ่มันยังอ่อนแอนอยู่
<laughs>
สายมันมันนั่นอยู่
รถมันใหญ่ปั๊มมันแรงเครื่องมันแรงแต่สายไม่ค่อยดี
เวลากลางคืนนะ ใช่รถมันจอดนานไง
อ๋อ
คือมันร้อนอยู่ มันร้อนแล้วตอนนี้เขาไปทำ
สาย สาย สายมันกรอบ
oil cooler เอ้ยอะไรเอ้ยตอนนี้เราก็จอดไงมันแก้ปัญหาไม่ตก แล้วมารุ่นนี้เขาก็มาทำนั่นเขาก็เลยให้มาลองนี่ โอ้แต่ตักสิบล้อเนี่ยเขามาเถอะให้ติดคิ้วเท่าไหร่อะมาเถอะ
<laughs>
รวบรวบรวบใช่
แป๊บเดียวเต็ม
ตักสบาย นี่นี่ก็ไม่ไม่ไม่ต้องบังคับให้แบกอะ
อ๋อ
ไหวสบาย
โอ้มาหลายคันแล้วอ่ะ สิบล้อ
ก็ไล่ให้หมดชุดไปเนี่ยจบ หมดชุดมันเนี่ย
เอาตัวนี้อะไร ฟูโซ่เหรอ
เนี่ย
หัวหัวปลาดุก
ไอ้ นั่น
สองร้อยสี่สิบ คันนี้กระบะเล็กมากเลย
นี่เลยมันกว้าง สองสี่ศูนย์นั่นเนี่ย
สองสี่ศูนย์ <laughs> เท่ากับหกล้อเลยนะ
ได้
หกล้อ forward อ่ะสองร้อยสี่สิบอ่ะ
แบบสบายสบายมันก็วิ่งกันแบบสบายเหยียบไปก็ฉูด
เนาะ เจ็ดแปดตักก็สบายสบายแล้วสิบล้อ เบาหวิวโอ้โห
สิบล้อไอ้หกล้อเรายังใส่เท่าไหร่เจ็ดตักอุ้ม <laughs> อืม
<laughs>
แล้วลูกกุญแจแคทมาด้วยป่ะน่ะ
ผมว่านะ
อ่า
ใช้ได้เหรอ
จะได้
เอามาอยู่ ไม่ใช่ไปขับเล่นของเขาสายระเบิดอีกไม่ใช่เอานะ
แล้วระเบิดก็ระเบิดไป
<laughs>
เดี๋ยวก็ตามแต่งดินตรงนั้นน่ะถ้ามันแตกก็คือมันใช้ไม่ได้เอาใหม่
อ๋อ อ๋อ จะลองดู
เราก็ต้องทำงานอ่ะไม่ลองรถยังไงอ่ะ แต่พวกโน้นจอดแล้วมั้งน่ะ
นิ่มเนาะ
อืม
โอ้เมื่อกี้ทำมาใหม่เนี่ยมันแน่นตึ๊บเลย
ว่าไปตีบูทมาใหม่ เปลี่ยนสลักใหม่
ไม่หลวม ไม่หลวมเลย กี่ชั่วโมงนะป๋าคันนี้
คันนี้ หกหกพัน
น้อย น้อยกว่าแคทที่ผมขับอีก
<laughs>
ของผมแคทเน็กเจนอ่ะออกมาปีครึ่งเองนะเจ็ดพันชั่วโมงนะ
เออ
ลงแล้วเหรอ
ไอ้นี่มันลงแล้ว มันไม่มากันแล้วมันเข้าที่อ่ะเดี๋ยวเราก็ไปเล่นคันโน้น
อ๋อ โอ้ เออ
ไอ้คันใหญ่เปิด หินใหญ่ๆนึงไอ้ตัวเล็กเอาไม่เข้าไอ้ไอ้ตัวใหญ่มางัดระเบิดหมดเลยนะอืม
เนาะ
นั่นน่ะที่กองกองกันน่ะเนี่ยไอ้ตัวเล็กมันเอาไม่ได้นะ
อ๋อ ประภาทองยังวิ่งอยู่
โอ้ยยังเขา
ประภาทองเลิกกี่โมง
เขาเย็นแหละ เนี่ยหินนี่เขาก็ให้รวมให้เนี่ย
เยี่ยมเลย
ก็แกบอกขยันรวมหินให้หน่อย
โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปดูตัวใหญ่นะฮะ
เล่นในยักษ์มั่ง
เดี๋ยวได้ยักษ์มั่งนะครับ
เล่นในยักษ์มั่ง
เดี๋ยวผมไปเอากล้องแป๊บนึง ลาไปกันนะครับสวัสดีครับ